บางทีมันก็เกินไปครับผมจะนั่งสองแถวหรือนั่งรถบัสมันก็ไม่ได้ผิดอะไรเลยครับผมจริงๆ เชียร์บอลเนี่ยเราดูให้เป็นกีฬาให้กำลังใจน้องทั้งสองทีมดีกว่า เข้าใจนะครับผมว่าหลายคนเนี่ยชื่นชอบและให้กำลังใจโรงเรียนหมอนทองเห็นถึงความพยายามความตั้งใจ แต่น้องๆโรงเรียนอบจชัยนาทเนี่ยก็มีความตั้งใจมีความพยายามมาถึงจุดนี้ได้มันไม่ง่ายเหมือนกัน เราจะเอาคำว่าลำบากเนี่ยเพื่อไปด้อยค่าคนอื่นแบบนี้มันไม่ใช่นะครับผมทุกทีมในการแข่งขันเนี่ยมันเท่าเทียมกันหมด ความยากง่ายทุกทีมมันไม่มีใครแบบสามารถกำหนดได้ว่ากูจะเป็นทีมใหญ่กูจะเป็นทีมเล็กนะ น้องๆทุกคนครับ อายุเท่ากันอายุแบบอยู่ในกฎกติกาเดียวกันหมดครับผม การที่เราจะเชียร์หรือให้กำลังใจน้องๆ จากหมอนทองวิทยาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีครับผมแต่ก็อย่าลืมไปว่าจากอบจชัยนาทเนี่ยเขาก็เป็นนักเรียนที่ผ่านเข้ารอบผ่านชัยชนะผ่านศึกหนักมาเหมือนกันครับ เพราะฉะนั้นแล้วเชียร์ฟุตบอลเชียร์กีฬาให้สนุกครับผม อย่าเอาความดราม่าไปด้อยค่าคนอื่นเลยครับผมฟุตบอลอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ครับผมเป็นกำลังใจให้น้องๆทั้งสองทีมครับผมเล่นกันให้เต็มที่ผลแพ้ชนะจะเป็นยังไงไม่รู้ แต่ว่าน้องๆมาถึงจุดนี้ได้ ถือว่าสุดยอดกันทุกคนครับผม